ดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคายวันนี้ จะพาโอ้ยยุง จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดู เกาลัดเด้อจ้าเด้อเกาลัดไอ้ยังบ่แก่เกาลัดอ่อนยังอยู่ต้นอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าว่าจะเป็นยังไงมาดูนำกันเด้อจ้าเด้อมาเกาลัดเด้อจ้า นี่จ้า ยังอยู่ต้นอยู่ยังบ่ทันได้ได้ไอ้แก่จ้านี่นี่นี่ นี่จ้าเกาลัดอ่อนจะเป็นแบบนี้จ้าเบิ้งน้ำ น้ำจะทีแล้วก็เลี้ยวยาวจ้าน้ำเพิ่น นี่ ถ้าเป็นน้ำมันตายง่ายๆมากง่ายๆหันมันบ่แม่นเกาลัดเด้อจ้า นั่นไอ้แฝดเกาลัดอันนี้เป็นเกาลัดแท้จ้านี่ จะน้ำเต็มอย่างนี้ล่ะจ้านี่น้ำเต็มเลย น้ำอีหยังคือ คือหลายแท้พอมึง นี่จ้ะเบิ่ง หลายคักหลายแหน่บ่แม่นหน่อยๆ พูดนะ นี่เด้อจ้ะเกาลัด เกาลัดอ่อน เบิ่งพี่งานนี่ ต่ำๆหามันแก่เขาก็มาเก็บพุ่น โอ้ปีนี้คือสีดกอยู่ดอกเนาะ หรือว่าจังใดทุกปีมาอันนั้นบ่ได้กินมาโดนแล้วจ้ะมัน มันบ่ใหญ่หั่นนะมันเป็นจังใดก็มัน ออกมาน้อยๆแล้วก็หล่น ปีนี้ฝนดีเป็นแล้วนี่เป็นตาอันนั่นอยู่ดอก เป็นตาออกหลายอยู่ดอกนี่เป็นตาได้กินอยู่ปีนี้เบิ่งเนี่ยหลายคักคนนี้ต้นเพิ่น ต้นน้อยอันนี้เบิ่งใบใบก็จะลักษณะนี่แหละจ้านี่ใบเกาลัดเป็นใบแบบนี้เด้อจ้านี่ นี่ขอบเพิ่นก็จะเป็นยักยักแหลมแหลมจังซี่นี่ ใบเพิ่นเบิ่งใบเพิ่นนี่ ใบใบก็จะประมาณนี้พี่ ต้นนี่เป็นดกเลยปีนี้เป็นดกเป็นดก เป็นหลายอยู่พุ่นน่ะ ทุกปีว่าได้เห็นป่านนี้ นี่ สองปีสามปีแล้งแล้วเฮาบ่เห็นเนาะเฮาก็บ่ได้กินมันมันอันนั้น มันเหี่ยวมันรีบพะนะพุ่นน่ะปีนี้พุ่นเนี่ย ยังเป็นหลายป่านนี้พุ่นซากลากอยู่ โอ้ ปีนี้เฮาสิได้เก็บเกาลัดอยู่ปีนี้เบิ่งทรงพุ่นน่ะ มันเป็นหลายจ้ะเป็นหลาย ทุกปีบ่ได้หลายปานนี้ ต้นน้อยจ้ะอันนี้ต้นน้อย เด้ ต้นบ่ใหญ่ ให้เบิ่งหมากเพิ่นใกล้ๆ พุ่นน่ะ โอ้หมากเกาลัดนี่ก็สิมาเก็บเดือนสิบพุ่นละ เบิ่ง เบิ่งอันนี้อยู่ทั้งล่างนี่มันโลนหรือว่าหมากมันพอมึง นี่ นี่เด้
หมากมัน
อยู่อันเดียวนะ
งามันสั่น
งาอยู่อันเดียวอันเดียวโอ้ย
เอองามันออกมา
คือมาเคี้ยวแท้ น้อยๆอยู่ผู้เดียวเคี้ยวคักแท้ เขาคักเคี้ยวแน่ นี่ เดต้นเพิ่นอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะนี่
ตัดต้นใหญ่ออกมันแตกออก
ต้นใหญ่อันถูกตัดเหลือแต่กิ่งแตกออกมาห่างหมากแท้หมากว่าพูนพูน เต็มไปเบิดดกคักดกแน่เอาโลด พูนน่ะ โอ้ย อุบาทเด็กหลายอุบาทอุเบื่อเด็กพูนน่ะ อย่าไปจิ้มเบิ่งได้เก็บดิ
บ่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 แข็งมัน
มันอ่อน
เออมันยังอ่อนอยู่เด็
อืม
พุ่นละมันยาม
อย่าไปจิ้มเล่นเด้อ
มันยามมันโลนเจ็บบาดเจ็บที่มือบาดเลย
ยามลนนี่โอ้ยนางยองย่อบ่ได้เด้อทิ่มดากพร้อม
อันนี้ยังอ่อน
พูน ลูกเกาลัดนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพื่อไผบ่ท่านได้เคยเห็นเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายให้เบิ่งหน่วยอ่อนมันเป็นแบบนี้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพื่อไผอยากเอาไปเบิ่งว่า เกาลัดอ่อนมันเป็นหน่วยจังใด ถ้าแก่มาถ้าไปจองต้นจ้านี่เด้อเบิ่งไว้นี่ นี่ลูกของเพิ่นประมาณจังซี่ละเลยนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่ นี่เป็นแบบนี้เลย ใบเบยอยู่ลักษณะนี้เลยจ้ะเบิ่งเอาไว้ ใบก็เป็นแบบนี้เลยจ้ะนี่ใบยาวๆเลี้ยวๆขอบก็จะเป็นแบบนี้ ขอบยัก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 คือกันจ้ะ
แต่ต้นนี้บ่ออก
ต้นนั้นบ่ออกวะต้นนี้มันคือเขียวแท้สันน่ะ
บ่รู้ต้นนี้บ่
ป๊าดพุ่นแบล็คเบอร์รี่ก็พอแบล็คเบอร์รี่พุ่น หลายคักหลายแน่อุบาทอุเบื่อ แบล็คเบอร์รี่กับว่าของคอย บ่ว่าอยู่ป่าใดแบล็คเบอร์รี่นี่ก็ได้เนาะสุดยอดเลย อืม อึบนี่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 จ้านี่ บ่ อันนี้ยอดอันโลนยอดใบไม้โลนมาเสียบซื่อๆเด้อจ้านี่บ่แม่นยอดเกาลัดเพิ่นเด้อนี่เด้อ ใบไม้โลนมาเสียบมันเป็นหนามมันเลยบ่ตกหนีซื่อๆจ้าเลยค้างอยู่นี่เด้ นี่ล่ะน้ำที่ที่แบบนี้ล่ะจ้าน้ำ น้ำทีทีน้ำ หลายๆแบบนี้เลย นี่ค่ะ เยอะมากเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเด้อจ้าพาพ่อแม่พี่น้องมารู้จักกับเกาลัด ต้นเกาลัดหรือว่าหมากเกาลัดอ่อนเนาะจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเผื่อบางคนเพิ่นยังบ่รู้เนาะจ้าเนาะให้เพิ่นเบิ่งไว้ว่าเป็นหน่วยจังใดไปศึกษาเบิ่งจ้า เดี๋ยวพอมันแก่เฮาจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บใหม่เด้อจ้าเด้อมื้อนี้พามาดูลูกอ่อนไว้ก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องอ้าวเอาใบขาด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  <laughs> ก่อนนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ายังไงก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจ ให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ